อาจารย์หนูกันภัยผู้ริเริ่มเปิดตำนานการสักยันต์ให้กลับมาเป็นที่รู้จักและมีชื่อเสียงโด่งดังอีกครั้งผู้คิดค้นยันห้าแถวยันฉัตรเพชรและยันอีกมากมาย นายสมพงษ์กันภัยหรือที่ผู้คนในวงการสักยันต์ต่างรู้จักกันในนามอาจารย์หนูกันภัย ท่านเป็นชาวอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีโดยกำเนิด เมื่อครั้งที่ยังเป็นเด็กอายุราวสิบสามปีเริ่มศึกษาร่ำเรียนตำรับตำราภาษาขอม และคาถาเวทมนต์ต่างๆจนแตกฉาน ท่านได้เริ่มทดลองวิชาและสักยันต์ให้เพื่อนฝูงเป็นครั้งแรก ผู้คนต่างร่ำลือถึงความขลังในลายยันต์ของอาจารย์หนู นับจากนั้นได้มีผู้คนที่รู้ข่าวมาขอให้ท่านสักยันต์เป็นจำนวนมาก พอครั้นออกบวชเป็นเณรก็ยังคงมีผู้คนมาขอให้สักยันต์มาขอของดีกันยังไม่ขาดสาย เมื่ออายุครบบวชพระหลวงตาดีให้ฉายาว่าพระธรรมวโร และหลังจากบวชพระได้ไม่นานท่านจึงได้ตัดสินใจออกเดินทางเพื่อไปกราบพระอาจารย์ขึ้นชื่อเรื่องคาถาอาคมธุดงค์เพื่อไปกราบหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่จังหวัดระยอง หลวงปู่ทิมได้สอนวิชาอาคมและมอบคาถาให้อีกหกบทไว้ติดตัว หลังจากนั้นจึงกราบลาท่าน เพื่อตามหาหลวงตาเขมรบุญญาบารมี ได้พบหลวงตาเขมรวัดปลวกแดงจังหวัดระยอง ท่านสอนพระธรรมวโรเรื่องการฝึกสมาธิให้หูดับสังขารดับและถ่ายทอดวิชาอาคมทั้งหมดที่มีให้แก่พระธรรมวโร ซึ่งพระธรรมวโรได้ใช้เวลาฝึกฝนและปฏิบัติจิตจนบรรลุโดยใช้เวลาร่วมปีเศษ จึงตัดสินใจกราบลาหลวงตาพุธและออกธุดงค์เพื่อแสวงหาความรู้ทั่วไป และได้พบกับเกจิอาจารย์มากมายจนในที่สุดได้ธุดงค์มาถึงจังหวัดปทุมธานี และจำพรรษาอยู่ที่วัดตลาดเหนืออำเภอบางขะแยง จนกระทั่งเจ้าอาวาสได้มรณภาพและทางวัดได้แต่งตั้งให้พระธรรมวโรเป็นเจ้าอาวาสวัดแทน พระธรรมวโรตัดสินใจลาสิกขาบทออกมาเป็นท่านอาจารย์หนูในทุกวันนี้ เนื่องด้วยได้ไตร่ตรองไว้แล้วว่าการสักยันต์นั้นมิใช่กิจของพระสงฆ์อันจะทำให้พุทธศาสนาเสื่อมเสีย ด้วยหัวใจที่รักการสักยันต์จึงทำให้อาจารย์หนูได้เปิดสำนักสักยันต์และใช้ชีวิตเรียบง่ายอยู่อย่างฆราวาสและทำสิ่งที่ท่านตั้งใจไว้เมื่อครั้งอายุสิบสามปีว่าจะใช้วิชาอาคมเหล่านี้ช่วยเหลือคนตกทุกข์ได้ยากต่อไป จวบจนกระทั่งปัจจุบัน ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ นับได้ประมาณสี่สิบกว่าปีแล้วที่ท่านอาจารย์หนูได้สักยันต์ให้กับลูกศิษย์ลูกหาจนนับไม่ถ้วนจะไม่ต้องการันตีถึงความเป็นมืออาชีพของท่านอาจารย์หนู เรื่องวิชาอาคมก็คงไม่ต้องพูดถึง ไม่ใช่ว่าพระเท่านั้นที่สามารถรู้เรื่องวาระจิตของคนอื่นได้ ฆราวาสก็สามารถทำได้เช่นกัน รูปแบบของการสักยันต์ปัจจุบันมีสองแบบ คือสักน้ำมันและสักหมึก การสักน้ำมัน น้ำมันที่ใช้สัก คือน้ำมันว่านมงคลหนึ่งร้อยแปด ซึ่งสกัดมาจากว่านมงคลหนึ่งร้อยแปดชนิด โดยมีการประจุคาถาอาคม ในขณะที่เคี่ยวเพื่อสกัดเอาน้ำมันจากว่านทั้งหมด น้ำมันว่านมงคลหนึ่งร้อยแปดนี้จึงมีความขลังมาก เข็มที่ใช้สัก หัวเข็มจะถูกเกลาให้มน คล้ายหัวปากกา ผู้รับการสักจะไม่รู้สึกเจ็บแต่อย่างใด การสักหมึก หมึกที่ใช้สัก คือหมึกจีนผสมกับน้ำมนต์ อาจารย์ได้ทำพิธีปลุกเสกคาถาอาคมลงในน้ำมนต์ โดยมีพระเกจิทั้งหมดเก้ารูป เข้าร่วมพิธีปลุกเสกด้วย เข็มที่ใช้สัก หัวเข็มจะถูกเจียนให้แหลมคม เพื่อฝังน้ำหมึกลงในผิวหนังได้อย่างคมชัด สักน้ำมันหรือสักหมึก การสักยันต์ด้วยน้ำมัน และการสักยันต์ด้วยหมึกทั้งสองแบบ ให้พุทธคุณไม่ต่างกัน เนื่องจากการลงอักขระลายยันต์ต่างๆ เป็นการลงคาถาอาคมบทเดียวกัน อาจารย์หนูท่านย้ำเตือนลูกศิษย์อยู่เสมอว่า อาจารย์นั้นไม่ใช่ผู้วิเศษ ที่จะสามารถบันดาลสิ่งมหัศจรรย์ได้ทุกครั้งคราวไป แต่อาจารย์ได้มอบสิ่งมงคลที่ดีที่สุดติดไว้กับกาย เหลือแต่จิตใจของผู้ครอบครองว่ามีความศรัทธามากน้อยเพียงไร เมื่อผู้ครอบครองลายยันต์มีจิตอธิษฐานที่ตั้งมั่น ประกอบกับหมั่นปฏิบัติตนตามหลักคำสอนอยู่เสมอ สิ่งอัศจรรย์จะบังเกิดขึ้นเอง ช้าเร็วอย่างไร ก็ขึ้นอยู่กับวิบากกรรมของแต่ละคนเช่นกัน ยันห้าแถว ยันนี้ถือว่ามีพุทธคุณครอบจักรวาล ซึ่งเป็นยันสูงสุด แถวที่หนึ่ง แก้ฮวงจุ้ยที่อยู่อาศัย ทางสามแพร่ง ซอยตัน ประตูตรงกัน ธรณีสารต้องโทษ แถวที่สอง หนุนดวง เช่นดวงตก ดวงขาด พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก ทำอะไรก็ไม่ดี เรื่องร้ายกลับกลายเป็นดี แถวที่สาม การของจำพวกคุณไสย กันลมเพลลมพัด กันคนปล่อยของ ถูกของ กันผีกันสาง กันเสนียดจันไร แถวที่สี่ โชคลาภแห่งความสำเร็จ ไม่ว่าจะทำอะไร ก็ช่วยทำให้ประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดี แถวที่ห้า เมตตามหาเสน่ห์ เป็นที่เมตตาของบุคคลรอบข้างและเพศตรงข้าม ยันนะมหาสำเร็จ มีพุทธคุณเด่นทางด้านส่งเสริมเกื้อกูล มีพุทธคุณเด่นทางด้านส่งเสริมเกื้อหนุน ให้ทำอะไรก็สำเร็จ ส่งเสริมให้มั่นคง ร่ำรวย มีกินมีใช้ไม่มีวันหมด ยันฉัตรเพชร มีพุทธคุณเด่นทางด้านการปกครองลูกน้อง บริวาร คนในครอบครัวให้อยู่ในโอวาท เสริมบารมีให้เป็นที่เคารพนับถือ และแคล้วคลาดจากผู้ที่คิดร้าย ศัตรูและคู่แข่ง ยันสาริกาลิ้นทอง มีพุทธคุณเด่นทางด้านการพูดจา การต่อรอง การเจรจาพาที การขายของ ช่วยให้คนพูด พูดได้คล่อง ส่วนคนฟังฟังแล้วลื่นหู และบางครั้งยังสามารถพูดให้คนคล้อยตามและหลงไหลอีกด้วย ยันถุงเงินถุงทอง มีพุทธคุณเด่นทางด้านการเสริมดวงให้มีโชคลาภสม่ำเสมอ ทั้งโชคจากการเสี่ยง และจากการค้าขายหรือการทำงาน เงินทองที่ได้มักเป็นเงินก้อนใหญ่ หรือได้ของมีค่า ยันนี้ยังสามารถเสริมให้ผู้คนรักใคร่ คอยเกื้อหนุนเรื่องเงินทอง และยังช่วยให้สามารถเก็บเงินเก็บทองได้อยู่มือ และนี่คือโอกาสเดียวที่จะได้พบกับสุดยอดนักสักยันต์อาจารย์หนูกันภัย ครั้งแรกในอเมริกา ศิษยานุศิษย์ผู้มีจิตศรัทธาร่วมเป็นเจ้าภาพบุญหนุนดวง ในพิธีครอบครูหนุนดวงต่างแดน และมอบอักขระลายยันต์เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตอาจารย์หนูกันภัย ผู้ริเริ่มเปิดตำนานการสักยันต์ให้กลับมาเป็นที่รู้จักและมีชื่อเสียงโด่งดังอีกครั้ง
I think we're very grateful and feel very spirit- spiritual, and it's been a great experience with the Ajahn.
Um, how do you think this all fit in into um into your role as well, into doing that?
I think faith and belief is something that is personal, and I think if we are authentic about it and we live our life that way, then other people will notice it without us having to promote it. I think it's a, an important thing not to go out and advertise, but to live the right way.
And it's amazing how I feel that um, when I come to this house, I can feel that open-mindedness. And do you agree with me on on that?
Yeah, I think that we're very fortunate to have been able to experience this today. And I think that, you know, I've been in Tony's family for twenty years, and it's always been very welcoming and very, I feel very lucky that I'm a part of it. And I think that that goes for wherever we go in the Thai, Thai community. It's like they're welcoming, they're friendly. It's just a beautiful thing.
Culture.
It's a beautiful culture.
อาจารย์หนูกันภัยครั้งแรกในอเมริกา ศิษยานุศิษย์ผู้มีจิตศรัทธาร่วมเป็นเจ้าภาพบุญหนุนดวงในพิธีครอบครูหนุนดวงต่างแดนและมอบอักขระลายยันต์เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต อาจารย์หนูกันภัยผู้ริเริ่มเปิดตำนานการสักยันต์ให้กลับมาเป็นที่รู้จักและมีชื่อเสียงโด่งดังอีกครั้งผู้คิดค้นยันห้าแถวยันฉัตรเพชรและยันอีกมากมาย นายสมพงษ์กันภัยหรือที่ผู้คนในวงการสักยันต์ต่างรู้จักกันในนามอาจารย์หนูกันภัย
หายใจลึกๆครับสิ่งไม่ดีก็จะออกไปสิ่งดีก็จะเข้ามาแทนนะครับ จะได้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าทุกคนครับ ดีครับต่อได้เรื่อยๆ
เอาละดวงดี
เอาละดวงดีแล้วเอาละหายแล้ว
หายใจลึกๆครับสิ่งไม่ดีก็จะออกไปสิ่งดีก็จะเข้ามาแทนนะครับ จะได้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าทุกคนครับ ดีครับต่อได้เรื่อยๆ
เอาละดวงดี
เอาละดวงดีแล้วเอาละหายแล้ว พี่ได้ดูทีวีใช่ไหมแล้วพี่อู้สนใจว่าคุ้มครองปกปักรักษาครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขใช่ไหมที่มาค้าขึ้นอ่ามีโชคมีลาภอะไรอย่างเงี้ย
ครับ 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 อือฮึ
แล้วพี่ก็สนใจแล้วสักแล้วไม่เจ็บด้วยแล้วสักแล้วรวย
อืม ไม่เจ็บด้วย
คนที่เขาสักมาเขาบอกสามปีครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุข
อืม อืม ครับผม
อืม
ครับผมคิดยังไงถึงถึงศรัทธาอาจารย์หนูยังไงถึงถึงมาเข้าพิธีในวันนี้ครับ
โอเคค่ะ เคยเห็นอาจารย์หนูทาง โทรทัศน์นะคะ แล้วก็พอเห็นลายสักของอาจารย์เนี่ยก็เหมือนกับว่าเราเคยผ่านประสบการณ์นั้นมาก่อนนะคะ แล้วก็มีความศรัทธาก็อยากจะกลับเมืองไทยก็ไม่เคยกลับได้สักทีนึงอาจารย์ทราบด้วย เมื่อกี้อาจารย์ยังถามเลยว่าไม่ได้กลับเมืองไทยเลยเหรอ เพราะฉะนั้นอาจารย์ทราบนะคะ แล้วก็ทันทีที่ได้ข่าวว่าอาจารย์มา ก็ลงชื่อเรียกว่ากับเป็นคนเป็นคนที่สองค่ะ แล้วก็ดีใจมากที่อาการที่คุณหนึ่งได้มีโอกาสพาอาจารย์มาที่นี่พวกเราคนไทยทั้งนี้ก็ขอบคุณคุณหนึ่งด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะ แล้วก็
ครับ
ค่ะ
ทีนี้พี่คิดว่าอ่าหลังจากที่เข้าพิธีมีมียันห้าแถวอยู่กับตัวแล้วเนี่ยนะฮะพี่คิดว่าพี่คาดหวังอะไรว่าชีวิตจะดีขึ้นยังไงบ้าง
อ๋อธรรมดาเนี่ยนะคะ พี่เป็นพยาบาล
ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นเราทำบุญอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นอาชีพนี้ก็ทำช่วยบวกกับได้ได้ของได้บุญของอาจารย์เนี่ยก็ทำให้บุญหนุนดวงเสริม
เสริมกันอีกเนาะ
อืม
ดวงเราขึ้นอีกนะคะเพราะเราเป็นคนจิตใจเราเราดีอยู่แล้ว
ครับผม
เรางามอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็อย่างที่อาจารย์บอกละค่ะ ก็ขอให้ร่ำรวย พี่ก็เชื่อแน่ว่าน้องคอยดูกันละกันนะ ไม่นานเกินรอ ที่ทำทำความดีมาตลอด เพราะฉะนั้นก็ได้อาจารย์ช่วยทำให้พี่ก็เสริมเสริมให้พี่ดีขึ้นนะคะ
ครับผม
ค่ะ
อ่าเจ็บไหมครับ
โอ้ยไม่เจ็บเลยค่ะ บอกน้องๆเขากลัวเจ็บ บอกพี่ไม่เจ็บเลย ถ้าพี่คลอดลูกแล้ว
Maybe พวกพี่เป็นพยาบาลมั้ง
ไม่คือในเวลาที่อย่างที่อาจารย์บอกอะเราต้องตั้งจิตด้วยอ่าฮะอธิษฐานตอนนั้นนะคะ
ครับ ครับ
ก็ก็ไม่รู้สึกเลยค่ะอ่าฮะ
ครับผม
ค่ะ
ครับผมครับผม
อาจารย์หนูกันภัย ครั้งแรกในอเมริกา ศิษยานุศิษย์ผู้มีจิตศรัทธาร่วมเป็นเจ้าภาพบุญหนุนดวง ในพิธีครอบครูหนุนดวงต่างแดน และมอบอักขระลายยันต์เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต อาจารย์หนูกันภัยผู้ริเริ่มเปิดตำนานการสักยันต์ให้กลับมาเป็นที่รู้จักและมีชื่อเสียงโด่งดังอีกครั้งผู้คิดค้นยันห้าแถวยันฉัตรเพชรและยันอีกมากมาย เมื่อวันพุธที่ สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมาอาจารย์หนูกันภัยได้มีโอกาสเดินทางมายังประเทศสหรัฐอเมริกาและได้ทำพิธีครอบครูที่วัดพุทธภาวนาลาสเวกัส ทั้งนี้ได้มีผู้มีจิตศรัทธาและศิษยานุศิษย์เข้าร่วมพิธีมากมาย
ตังสุตวานรติเทวาสัตมโนสาเวสุงเนมานรติ
รู้ว่าอาจารย์มาก็ดีใจอะค่ะ ที่ได้มาเข้าพิธีอันนี้ เพราะอยู่เมืองไทยนี่คงไม่มีโอกาสไปเจอ อาจารย์มาที่นี่แล้ว ถือว่าโชคดีค่ะ
แล้วหลังจาก พิธีครอบครูเสร็จแล้วรู้สึกยังไง
ก็สบายใจนะคะ ปลอดโปร่งโล่งอะค่ะ
ชื่อดารวรรณค่ะ นามสกุลแก้ววงสด ก็รู้สึกว่า ตื่นเต้นนะคะ ตื่นเต้นแล้วก็แบบ แบบดีใจที่ที่จะได้มาหา หลวงพ่อค่ะ ก็เจ็บค่ะ
ทำไมถึงทำไมถึงอยากมา
<laughs> ก็ ที่ได้ยินข่าวเรื่องหลวงพ่อมาก็หลายปีแล้วค่ะ แต่ไม่มีโอกาสคือ ไม่มีโอกาสที่จะไปเจอกับหลวงพ่อนะคะ ก็เลยวันนี้รู้สึกว่าก็ถือว่าบุญนะคะที่ได้มาเจอกับหลวงพ่อ เจ็บแต่ว่า ก็คุ้มค่ะ <laughs> คุ้มค่ะที่ว่าบินมาจาก Bay Area นะคะ บินมาจากซานฟรานซิสโกค่ะ
ก่อนมาเจ็บแขนข้างขวา ได้มาเป็นเดือนแล้วไปหาหมอยังไม่หาย จากมาเจอพ่อมาหาพ่อแล้วก็แขนหายเจ็บไปเลยค่ะ หายขาดไปเลยค่ะ
แค่ทำพิธีครอบครูใช่ไหม
ค่ะแค่ไปถึงครอบครัวค่ะ ดูรายการพ่อทุกอาทิตย์ค่ะ
วันคารกับวันพฤหัส พ่อ รายการของพ่อออกมา เดี๋ยวคราวหน้าพ่อมาเดี๋ยวพี่ชวนเพื่อนมาอีกด้วยค่ะ
และโอกาสเดียวที่จะได้พบชื่นชมบารมีสุดยอดนักสักยันต์อาจารย์หนูกันภัยจะเดินทางไปยังวัดพุทธมหามุนีอาร์ลิงตันเท็กซัสในวันอาทิตย์ที่ สิบแปด พฤศจิกายนนี้ขอเชิญผู้มีจิตศรัทธาและศิษยานุศิษย์ที่ประสงค์จะร่วมพิธีติดต่อได้ที่หมายเลข หนึ่ง แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ เจ็ด เก้า หรือ แปด หนึ่ง แปด ห้า เจ็ด หก เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด อาจารย์หนูกันภัยผู้ริเริ่มเปิดตำนานการสักยันต์ให้กลับมาเป็นที่รู้จักและมีชื่อเสียงโด่งดังอีกครั้งผู้คิดค้นยันห้าแถวยันฉัตรเพชรและยันอีกมากมาย เมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันสิบสอง อาจารย์หนูกันภัยได้เดินทางไปยังวัดพุทธมหามุนีอาร์ลิงตันเท็กซัสเพื่อทำพิธีครอบครูให้แก่ศิษยานุศิษย์และผู้มีจิตศรัทธา โดยครั้งนี้อาจารย์หนูกันภัยได้เดินทางมายังสหรัฐอเมริกาเป็นครั้งแรกและได้มีโอกาสทำพิธีครอบครูมาแล้วทั้งที่วัดโพธิวารีรังสฤษฎิ์เมืองลอสแอนเจลิสและที่วัดพุทธภาวนาเมืองลาสเวกัส
เดี๋ยวต้องแกะต้องแกะแล้วเปิดกระเป๋าเลย อยู่นี่อยู่ที่ผมแกะเดี๋ยวโทษโทษ
ทั้งนี้สถานี ที เอ ที วี ต้องขอขอบคุณอาจารย์หนูกันภัยและผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านที่ได้มีโอกาสเข้าร่วมพิธีครอบครูมาณที่นี้ด้วย